สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับว่ายามเย็นนะครับที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ ก็มีรีวิวนะครับ บริษัทของเรานะครับอยู่ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่นะ นะครับ ก็ลูกค้าที่ซื้อรถกับกอล์ฟก็มั่นใจไว้ใจได้นะครับ แล้วก็โอนออนไลน์นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ วันนี้นะครับกอล์ฟก็จะมารีวิวรถก่อนส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะครับ ก่อนส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะเป็น Wildtrak นะครับ Wildtrak เช่นเคย นะ เดี๋ยวก็พาไปดูนะครับว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ก๊อฟนะ แล้วก็ สามารถรับชมนะครับคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับใน playlist นะครับแล้วก็หรือในวิดีโอไล่ดูได้เลยนะครับ มีข้อมูล Next Gen ซึ่งก๊อฟทำมาตั้งแต่เริ่ม นะครับ นี้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับที่ก๊อฟจะมารีวิว นะครับก็เป็น Wildtrak นะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้มีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะเกียร์ธรรมดา 999,000 บาทนะครับสำหรับสีปกตินะ เกียร์ออโต้ 1,049,000 บาทนะครับ อันนี้เราพูดถึงเครื่อง single turbo นะครับถ้าเป็นเครื่อง bi-turbo ก็จะเป็น 1,159,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ bi-turbo ขับ 4 ก็ 1,299,000 บาท วันนี้รถที่เราจะมารีวิวก็จะเป็นออโต้ นะครับ 149,000 บาท มีจำหน่ายทั้งหมด 6 สี นะครับ สีบรอนซ์เงิน สีเทา สีดำนะครับ ราคาตัวรถ 149,000 สีขาวมุก สีส้ม สีเหลือง ราคาตัวรถบวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ ถ้าใครเลือกสีพิเศษราคาจะอยู่ที่ 1,059,000 บาทนะครับ รุ่นนี้สามารถเพิ่มแพ็กเกจ B ได้ในราคา 50,000 บาทนะครับก็ขึ้นไว้ให้นะ ถ้าเพิ่ม 50,000 ได้อะไรบ้างนะครับ แต่คันที่ก็มารีวิวเนี่ย คันนี้ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะครับ คันนี้ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจ Wildtrak Gear Auto เท่านั้นที่เพิ่มแพ็กเกจ B ได้ มาเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้า ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะครับ นี่เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหมรังผึ้งนะครับ ข้างในก็เป็นรังผึ้งเป็นสีดำ ไฟ LED นะครับ3จุดเป็นสีส้มนะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยอันนี้คือการดำด้านทั้งหมดนะครับ เป็นดำด้านทั้งหมด ฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยจริงๆลูกค้าเลือกได้นะ ต้องการสีไหนแบบไหนเลือกได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ วันนั้น นี่ตัวแป้นเนี่ยนะครับตัวแป้นนี้นะ ถ้าใครเอากรอบข้างบนเป็นดำด้านแป้นเนี้ยเอาเป็นดำเงาก็ได้นะให้เขาทำเป็นสีดำเงาได้เนี่ยชิ้นเนี้ยชิ้นหน้านะครับ ก็ใครชอบแนวไหนคุยกับก๊อฟนะครับออกแบบได้นะครับซื้อรถร่วมกันออกแบบรถของคุณนะครับเพราะว่าในเมื่อซื้อรถเราต้องขับนะครับเราต้อง happy กับรถที่เราเลือกซื้อนะครับ ครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำด้านนี่คันนี้ มีคำว่า Ranger สีแดง ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็น LED นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED แล้วก็เป็นไฟ LED นะครับไฟเลี้ยว ไฟต่ำไฟสูง นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับก็เป็น LED นะตัวนี้เป็น LED นะครับรถรุ่นนี้มีตัวเพิ่มไฟเลี้ยวนะครับตอนเราเลี้ยวที่ไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเป็นตัว 4x4 มันจะอยู่ในโคมใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น 4x2 ทั้งหมดจะอยู่ในนี้นะครับสำหรับรุ่นที่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะ เปิดไฟเลี้ยวขวาไฟตัดหมอกขวาก็จะติดหมุนล้อไปด้านขวาไฟตัดหมอกขวาก็จะติดนะครับหมุนด้านซ้ายก็จะติดด้านซ้ายนะครับ กันชนนะครับใจกันชนเป็นสีเงินนะครับเป็นแนวนอนสีเงินแบบนี้ มีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับตัวนี้ตัว กันกระแทกใต้ท้องเครื่องเป็นพลาสติกติดมานะครับตัวใต้ท้องเครื่องเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่ว่าเป็นโล่งๆนะมีเป็นพลาสติกมาอยู่แล้วนะครับ ใครสาย 4x2 ก็เห็นลูกค้าโทรหาก๊อฟหลายคนนะครับสาย 4x2 บอกอยากติด กันกระแทกใต้ท้องเครื่องนะครับติดแค่กันมอเตอร์ตัวเดียวพอมอเตอร์พวงมาลัยตัวเดียวพอครับ1,000 กว่าบาทพอนะครับ พอเลยเพราะว่า ถ้าพูดถึงตรงนี้นะเดี๋ยวก็มุดให้ มาถ้าเกิดเรามาพูดถึงตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเราเป็น 4x2 เราไม่ได้ไปลุยแบบถูหินถูอะไรที่มันจะฉีกอะครับมันกันเรื่องของหินอะไรกระเด็นขึ้นไปพอแล้วเราติดแค่ตัวในพอเห็นไหม นี่เราติดแค่ตัวใน พอแล้วนะครับ การเรื่องของสะเก็ดหินหรืออะไรกระเด็นขึ้นไปนะครับเพราะว่า 4x2 ไม่จำเป็นต้องติดตัว transfer ตัวอะไรทั้งสิ้นนะครับติดตัวเดียวพอถ้าใครต้องการติดบอกได้ครับ บอกกับได้ ตัวซุ้มล้อนะครับ3นิ้วนะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานนะครับมันก็จะดูตัดนะครับดูมีมิติเนาะดูแบบ บึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ กระบะเป็นสีดำด้านหมดนะครับถ้าเป็นพวกเอเวอเรสต์จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้มันก็เหมือนที่เขาบอกอะดูแบบมันทำให้รถดูมีมิติดูเท่ขึ้นนะครับดูบึกบึนยิ่งขึ้นนะครับ ลงตัวเลยที่ติดมาจากโรงงานนะ โช้คเป็น monotube นะครับดิสเบรกหน้าหลังสำหรับ Wildtrak นะครับดิสเบรกหน้าหลังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานล้อนะครับเป็นสีเทากาไฟขนาด18นิ้วสเปคยาง255 65 R18 นะครับ ยางที่ทุกคนเรียกว่ายาง Wrangler นะครับเนี่ย เดิมๆเป็นไง โอเคนะครับโอเคเลย สวยอยู่แล้วนะครับ ใครต้องการเปลี่ยนล้อแจ้งก็ได้นะครับคุยได้นะรับรองไม่ติด แก้มนะครับก็เป็นสีเทากาไฟเห็นไหมครับเทอร์โบความหมายก็คือ single turbo ถ้าเป็น bi ก็จะเขียน bi-turbo นะครับตัวนี้ระบายความร้อนได้นะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเทากาไฟ ไฟเลี้ยวเป็น LED พร้อมกับนี่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะมีนี่เห็นไหมครับไฟส่องพื้นนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ราวหลังคานะครับราวหลังคา จอดนิ่ง300โลกางเต็นท์นอนได้สบายๆนะครับ300ถึง350โลขนาดวิ่ง รับน้ำหนักได้80ถึง85โลนะครับ กันสาดแท้นะครับ4ชิ้น เหมือนที่บอกนะกันสาดใครชอบงานเทียบที่เป็นใหญ่ๆมีตัวหนังสือต้องแจ้งนะครับซื้อรถกับก๊อฟนะต้องแจ้งนะเพราะถ้าไม่แจ้งก๊อฟติดของแท้อย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปหรือ4ประตูนะครับแจ้งก๊อฟด้วยนะ เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้าน นะครับ เป็นสีดำด้านครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านทำไมให้ดูก่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นชุดเดียวกัน นะครับเขาทำมาเป็นชุดเห็นไหม ทำมาเป็นชุดนะครับก็เป็นเซตกันนะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมระบบ smart key นะครับสามารถกดล็อกรถแล้วก็สอดมือปลดล็อกได้นะครับ บันได นะครับ ชายบันไดเป็นสีเงินนะครับ เพราะว่าตัวบันไดเนี่ย จะรับเห็นไหมครับกับราวหลังคาแล้วก็ sport bar ที่เป็น2ชั้นข้างหลังนะครับ ก็จะให้ความสวยงามหรูหรานะครับดูมีมิตินะครับ sport bar Wildtrak นะครับตัวนี้ไม่มีไฟเบรกข้างบนนะครับไม่มีไฟเบรกแล้วนะไฟเบรกไปอยู่ที่ฝาท้ายเดี๋ยวก็พาไปดูนะครับ แล้วก็กระจกหลังนะครับมีตัวไล่ฝ้า นะครับมีตัวไล่ฝ้าให้ที่กระจกหลัง ที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ มีมา ครอบไฟท้ายครับ เป็นสีดำด้าน ดวงไฟมันก็จะดูโดดเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับเห็นไหมว่ามันมีมิติมากกว่าโฉมเดิมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกก่อนเลยนะ เดิมๆก็แบบสวยลงตัวอยู่แล้วอะนะครับสวยอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับไฟเบรกดวงที่3มาอยู่ที่ฝาท้ายนะครับแล้วก็รุ่น Wildtrak เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวที่มีกุญแจล็อก นะครับ กล้องนะครับถอยหลังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะฝั่งที่โลโก้นะครับ กันชนท้ายนะครับเป็นสีเทากาไฟ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะสำหรับ Wildtrak liner นะครับโดนติดตั้งมาจากโรงงาน นะอันนี้กระจังหน้าเดิมกับคืนนะครับซื้อกับก๊อปคืน นะครับคืนทุกชิ้น แล้วก็ อย่างเดียวที่เราจะคุยกันเรื่อง turn ก็คือล้อนะครับแต่ท่านใดไม่ต้องการ turn ล้อด้วยก็บอกกับได้นะครับเช็คราคาให้ได้หมดนะครับ ชาร์จไฟนะครับตัวนี้ต้องสตาร์ทรถนะ12 โวลต์180 วัตต์กับ230 โวลต์400 วัตต์ตัวนั้นเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับตัวนี้ก็เป็น power outlet นะครับเป็นตัวแท่นชาร์จนะ ตัวนี้เป็นผ่อนแรงนะครับเห็นไหม เป็น easy lift นะเป็นผ่อนแรงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมีที่เสียบ C-clamp นะครับแล้วก็ตัวนี้จะปิด มันจะเป็นยางปิดนะ เสาอากาศนะครับก็เป็นทรงครีบฉลามแต่ก็ต้องต่อเสานะครับ ดูภายในไปวันนี้เราไปดูคร่าวๆนะครับ อันนี้คือพรมนะครับพรมแท้นะคู่หน้านะครับใครซื้อ Wildtrak ไม่ได้ซื้อกับก๊อฟนะไม่ได้ซื้อกับก๊อฟต้องดูนะครับได้ไหมนะซื้อกับผมได้ทุกคนนะครับ ซื้อกับผมต้องได้คืนทุกคนนะครับ เบาะหนัง นะครับข้างหลังก็แอร์นะครับแล้วก็ตัวเสียบ Type A Type C แล้วตัวนี้ก็230 โวลต์ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ นี่ตัวนี้จะมีตัวที่ดึงนะเป็นเชือกดึง เห็นไหมเป็นเชือกดึง เพราะว่าข้างหลังจะมีไว้ตัวตะเข้ไว้ขึ้นนะครับตอนเปลี่ยนยาง ตรงนี้เหมือนกันนะตัวนี้ใช้ดึงขึ้นนะครับหรือดึงลงนะส่วนใหญ่ก็จะดึงขึ้นนะครับอย่ากระชากมาข้างหน้านะเดี๋ยวเจ็บมือ ใต้เบาะก็จะมีกล่องเก็บของนะครับแล้วบล็อกถอดล้อนะครับก็ใช้ดึงตรงกลาง ที่ขึ้น นะครับโหนขึ้นทั้งเสา B มีทั้งสองฝั่งนะครับภายในเป็นโทนดำ นะครับ Wildtrak ภายในเป็นโทนดำ ดำตัดส้มนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีเทาเห็นไหมเทากาไฟดูเป็นแบบ มี glitter ด้วยนะครับสวย เป็น ระบบควบคุมกระจกนะครับทั้งหมดนะ เป็นออโต้คู่หน้า นะครับมันเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับแต่เป็นออโต้คู่หน้านะครับปลดเติมน้ำมันนะครับอยู่ตรงนี้นะล็อกรถปลดเติมน้ำมันนะครับที่เดียวกัน เบาะไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะเบาะไฟฟ้า8ทิศทาง นะครับคู่หน้านะครับ มีที่วางแก้วทั้งสองฝั่ง ชุดไฟหน้านะครับชุดไฟหน้านะ มีตัวปรับสูงต่ำนะครับ มีตัวปรับสูงต่ำนะตอนบรรทุกอย่างเงี้ยหน้าลอยก็ปรับเป็นเลข4นะครับไฟหน้าก็จะกดต่ำเลข0ก็คือระนาบตรงปกตินะครับไฟตัดหมอกกดปุ่มนี้ ตัวนี้เป็น push start นะครับ เป็น push start ไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับแล้วก็กระจกมองหลังนะครับตัวนี้ก็ตัดแสงเป็นอัตโนมัติ เดี๋ยว ปึ๊บ
กรุณาใส่การ์ด SD
จอ นะครับดิจิตอล8นิ้ว นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับปรับได้4ทิศขึ้นลงเข้าออก นะครับปรับได้4ทิศนะขึ้นลงเข้าออก ควบคุมจอดิจิตอล8นิ้วแนวนอนนี่ก็คือควบคุมวิทยุนะครับ entertain ทั้งหมดนะครับ สำหรับ Wildtrak ที่เป็นจอ12นิ้วสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับเปิดปิดแอร์เปลี่ยนวิทยุนะครับก็กดปุ่มนี้แล้วพูดภาษาไทยได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจก็จะมีเรื่องของ Cruise Control กับ Limit Speed นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ติดกล้องหน้าหลัง นะครับติดกล้องหน้าหลัง เก๊ะนะครับเป็น2ชั้นบนล่างชั้นบนเห็นไหมครับเป็นหนัง นะแล้วก็ ที่เปิด นะที่เปิด ฝากระโปรงหน้าอยู่ฝั่งนู้น นะครับ จอ นะครับ12นิ้ว Sync 4A เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สาย นะครับต่อ Ford Pass ได้นะครับโทรฉุกเฉิน1669ได้นะครับตอนเราเกิดอุบัติเหตุ1669เนี่ยโทรตอนที่ลูกค้าต่อมือถือเชื่อมบลูทูธไว้นะครับแล้วมีสัญญาณนะเขาถึงจะโทรนะครับ แอร์นะครับเป็นออโต้นะครับแยกซ้ายขวา มีทั้งเป็นตัว touch screen แล้วก็ manual นะครับ wireless charge นะครับ Type A Type C เกียร์6 speed นะครับมีเล่นโหมด manual นะครับตัว M manual ได้บวกลบที่หัวเกียร์นะครับเบรกมือไฟฟ้าครับ เลือกโหมดการขับขี่ได้4โหมดครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวปิดนะครับ ESP TCS นะครับแต่เราใช้งานปกติเนี่ยรถเปิด on ให้ตลอดแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยนะ เก๊ะนะครับ ก็มี power outlet 12 โวลต์อยู่นะครับ อันนี้เราก็พามาดู นะภายในคร่าวๆ กล้องนะครับส่วนใหญ่ก็จะติดตัวนี้ให้ลูกค้านะ หน้าหลังนะครับเราเดินสายเนาะหน้าหลัง ใครต้องการก็ แจ้งกับได้คุยได้นะครับให้ช่างเดินเก็บสายให้ ตัวโหนขึ้นเสา A ก็มีทั้งสองฝั่งนะ ตอนจะปิดทีก็กลัวรถลูกค้าเป็นรอย นะครับเดี๋ยวเป็นรอยมือ ก็ลูกค้าท่านใด นะครับสนใจสอบถามโปรโมชั่นนะครับ Next Gen Ranger นะครับ Next Gen Everest ก็โทรมาพูดคุยได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ